นี่อัลฟาสิบสามพูดได้ยินแล้วตอบด้วย นี่อัลฟาสิบสามพูดได้ยินแล้วตอบด้วย นี่อัลฟาสิบสามพูด สถานการณ์เป็นยังไงบ้าง ภารกิจตอนนี้ถูกศัตรูโจมตี หน่วยอัลฟาสามร้อยยี่สิบสี่คนเสียชีวิตสามร้อยยี่สิบสามคน ตอนนี้เหลือแค่ผมคนเดียว ศัตรู คาดว่าจะเป็นกลุ่มยูเนียนครับ เกิดอะไรขึ้นเป็นอะไรอ่ะฐานตอบกลับด้วยตอบกลับด้วยเปลี่ยน อัลฟาสิบสามพูดตอบกลับด้วยเออ ทางนี้เร็วเข้า ช่วยด้วย
เออฮิฮิฮิ จะไปไหนล่ะจ๊ะเฮ้ มาเล่นกับฉันอีกสักนิดหนึ่งเถอะนะ ให้ตายสินกกระจอกยังไม่ทันกินน้ำเลยพวกนี้
ขอโทษที่ขัดจังหวะความสนุกนะ แต่ดูเหมือนเป้าหมายจะไม่อยู่ที่นั่นแล้วล่ะ อ่าฮะเจอตัวแล้ว ทาเคียวฉันส่งตำแหน่งเฮลิคอปเตอร์ให้แล้วนะ อยู่ไกลหน่อยพอไหวไหมล่ะ สบายมาก เป้าหมายถูกจับกุมแล้ว
นึกว่างานจะยากกว่านี้ซะอีกกระจอกชะมัดเลย
ชาร์คแฮมเมอร์ เราไม่ได้ทำภารกิจนี้เพื่อความพอใจของพวกนายนะ
ฮ่า หัวหน้าครานส์ของเราออกโรงเองเลยเหรอนี่
ฝากที่นี่ให้หน่วยสำรองจัดการไป พวกเราจะไปทำภารกิจต่อไป
ภารกิจต่อไปที่ไหนอ่ะ
ญี่ปุ่น อ่าเป็นครั้งแรกเลยนะนี่ที่ฉันอยากจะไปโรงเรียนเร็วๆนะ ตอนอยู่โรงพยาบาลนายก็กระสับกระส่ายน่าดูเลยนี่นะ แต่ว่ายูจัง พักต่ออีกหน่อยนึงจะไม่ดีกว่าเหรอ สภาพนายตอนเนี้ยสมุดยังหยิบไม่ได้เลยมั้ง โอ้ยเจ็บ พูดอะไรของนายเนี่ย นายก็หยิบให้ฉันมันก็หมดปัญหาแล้วไม่ใช่หรือไงล่ะ ไม่ตายสิโถ่ จริงดิ
ไม่เห็นหน้ามาก่อนเลย ใครกันเนี่ยอยากว่าตายควายล้ม
เอออะไรกันน่ะพวกผู้หญิงนี่ตาเป็นรูปหัวใจกันหมดเลยอะใครกันเนี่ยสงสัยจะเป็นรปภคนใหม่ละมั้ง
อรุณสวัสดิ์นะคะ
อรุณสวัสดิ์ เอออรุณสวัสดิ์ครับ อรุณสวัสดิ์ครับผม เออแขนข้างนั้นอ๋อรถเฉียววันก่อนนะครับไม่มีอะไรมากหมอเนี่ยซุ่มซ่ามเป็นประจำนะครับ ก็ฉันช่วยนายไม่ใช่หรือไงแล้ววันนั้นน่ะ <laughs> ขอโทษขอโทษ ดูเหมือนการลบความทรงจำจะสำเร็จด้วยดีไม่มีปัญหานะครับนายท่าน พวกนายเป็นใครกันแน่ ชายหญิงคู่นั้นที่เรากำจัดไปก็ด้วย มันก็เห็นได้ชัดว่าพวกนายเนี่ยไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาแน่ พวกเราสังกัดอยู่กับองค์กรที่ถูกเรียกว่ายูเนียน ยูเนียนงั้นเหรอ เป็นองค์กรที่มีวิทยาศาสตร์ที่ก้าวหน้ามาก พวกเราเนี่ย ก็คงเรียกได้ว่าเป็นผลงานของพวกมันนั่นแหละ แต่ถึงอย่างนั้นฉันก็เป็นได้แค่ร่างทดลองเท่านั้น เพื่อทำให้ผลงานชิ้นนี้สำเร็จอย่างเจคหรือมารีที่สมบูรณ์พร้อม ทีแรกทำเรื่องแค่นี้ยังไม่ได้ด้วยซ้ำแต่ว่าพอเวลาผ่านไป ก็ไม่รู้ทำไมถึงมีแค่ฉันกับ เอ็ม ยี่สิบสี่ ที่มีวิวัฒนาการพิเศษ แต่ถึงจะพูดอย่างนั้นก็เถอะถ้าเทียบกับผลงานชิ้นที่สำเร็จแล้วฉันก็เหมือนกับเศษขยะนั่นแหละ ร่างทดลองที่เหมือนกับนายนะยังมีเหลืออีกประมาณกี่คนงั้นเหรอ ไม่เหลือแล้วล่ะ คนที่รอดมาได้นะมีแค่ฉันคนเดียวเท่านั้น ฉันไม่สามารถช่วย เอ็ม ยี่สิบสี่ เอาไว้ได้เลย แล้วคิดจะทำอะไรหลังจากนี้ล่ะ ถ้าไม่มีที่ให้ไปแล้วก็อาศัยอยู่ที่นี่ก็ได้นะ นายต่อต้านองค์กรไปแล้วถ้าถูกรู้ว่ายังไม่ตายแล้วก็ยังไงก็ต้องถูกไล่ล่าแน่นอนตั้งใจจะทำอะไรกันน่ะนายปกป้องนักเรียนของฉันเอาไว้นี่นะ ที่พวกนั้นเจ็บกันแค่นั้นล่ะก็เป็นเพราะนายกับเพื่อนของนายช่วยไว้ไม่ใช่หรือไง แน่นอนถ้านายอยากออกไปเมื่อไหร่ก็เชิญได้เลย ฉันไม่คิดจะขังนายเอาไว้จะเชื่อใจกันง่ายไปหน่อยหรือเปล่าไม่รู้หรอกนะว่าพูดจริงไหมนะ แต่ฉันน่ะไม่ใช่คนดีเหมือนกับพวกนายหรอกนะ จะเชื่อใจหรือไม่นั้น ให้นายท่านเป็นคนตัดสินใจเท่านั้นน่ะ แต่ว่านะไม่ได้ให้อยู่ฟรีๆหรอกนะ กำลังคิดว่าจะเพิ่มบุคลากรในโรงเรียนอยู่พอดีเลยล่ะ แฟรงเกนสไตน์ ครับนายท่าน ข้าจะออกไปแล้วขอสิ่งนั้นให้ข้าด้วย หรือว่าท่านคิดจะทำสิ่งนั้น ที่เราบอกไปเมื่อคืนอย่างนั้นเหรอเนี่ย
อรุณสวัสดิ์นะ
ไงไม่เจอกันนานนะผู้อ่าจับมันไว้สิจับมันไว้หน่อยอะไรของพวกนายเนี่ยหยุดนะไฟหยุดเดี๋ยวนี้
นี่นี่ดูนั่นสิ
อ้าวอรุณสวัสดิ์ไร
อ้าวไร ไม่เจอกันนานเลยเนี่ยสบายดีใช่ไหม
เออเป็นอะไรเหรอ
มันแปลกขนาดนั้นเลยหรือไงจ้องอยู่ได้ เฮ้ยอะไรก็ด้วยเนี่ย
ใครก็อยากเขียนทั้งนั้นใช่ไหมล่ะครับนะ
เฮ้ยอะไรเนี่ย อย่าวาดอะไรแปลกๆสิ
น่ารักดีออกนี่นะ
เฮ้ยน่ารักตรงไหนอ่ะ
อยู่จังหน้าตาน่ากลัวเนี่ยเนี่ยมันเข้ากับนายมากเลยนะ
หมายความว่าไงเนี่ยพูดอย่างเงี้ย
นายท่านจะกำลังสนุกอยู่หรือเปล่านะ
ฮะยูจังอย่าเล่นมือถือในชั่วโมงเรียนซิโธ่ ฮะ ทำไมยังไม่กินอีกล่ะไร
รอให้มันเพิ่มจำนวนอยู่นะ
อยู่เอาจริงดิ
เฮ้ยไม่เห็นเป็นไรเลยนี่นะ ไปเที่ยวกับเพื่อนแป๊บเดียวเดี๋ยวผมก็กลับแล้วล่ะครับ ครับครับแค่นี้นะครับแล้วเจอกัน เอ้ยเลิกเรียนสักทีมาดาบุซื้อนั่นที่เพิ่งออกหรือเปล่านะเกมนั่นเหรอซื้อแล้วล่ะ เจ๋วเลยจะเคลียร์ให้จบในวันนี้ละ คิดจะเล่นด้วยแขนแบบนั้นเหรอเนี่ย อะอะไรเองถ้าว่างก็มาด้วยกันไหมล่ะไปบ้านผมไหม
เฮ้ยแจ๋วเลยนี่ แต่นายเล่นเกมกากซะด้วยสิแต่ไม่เป็นไรหรอกนะเดี๋ยวฉันจะสอนให้เองเพื่อน
เป็นอะไรเหรอหรือว่านายมีธุระแล้วนะ
อ๋อใช่ใช่ได้ยินว่านายอยู่กับผอใช่ไหม
อ๋ออย่างนี้นี่เอง ถ้าไปไหนโดยที่ไม่บอกเขาก็คงเป็นห่วงใช่ไหมล่ะ
โอ้นายเองก็ไม่มีไอ้นั่นซะด้วยสิ
จริงด้วยนะ
ทำงานวันแรกเป็นยังไงบ้างล่ะก็ไม่มีอะไรที่เป็นพิเศษหรอก ฉันก็แค่ตอบแทนที่มารบกวนพวกนายอยู่ก็เท่านั้นแหละ ส่วนจะอีกนานแค่ไหนตัวฉันเองก็ไม่รู้หรอกนะ งั้นหรอกเหรอ
แฟรงเกน ลูกของเราเนี่ยเปลี่ยนไปมากจริงๆเลยนะ นั่นเป็นเพราะเวลาที่นายท่านเข้าสู่การนิทรานะมันไม่ใช่น้อยๆเลยนะสิครับ มนุษย์เนี่ยสุดยอดมากเลยนะเด็กพวกนั้นมีสิ่งที่ข้ายังไม่มีด้วย พวกเขาบอกว่า ถ้าข้ามีสิ่งนั้นอยู่แล้วก็ ข้าจะได้เรียนรู้อะไรอีกหลายอย่างแน่เลย จะไม่หลงทาง แล้วก็ถึงแม้จะทะเลถลายไปบ้างก็จะถูกยกโทษให้ล่ะ นอกจากนี้พวกเขายังเล่นเจ้าสิ่งที่เรียกว่าเกมได้อีกด้วยนะโทรศัพท์มือถือไม่ใช่เหรอนั่นน่ะ ต้องขอประทานอภัยเป็นอย่างสูงนะครับท่านเดี๋ยวผมจะรีบทำการเตรียมให้ท่านโดยเร็วที่สุดเลยครับ
อรุณสวัสดิ์นะคะ
อรุณสวัสดิ์ อรุณสวัสดิ์คุณลุง ลุงเหรอ ยังไงก็สู้ๆนะครับ ไปก่อนนะลุงแล้วเจอกัน ไงไรอรุณสวัสดิ์นะ เฮ้ยนั่นมันสมาร์ทโฟนไม่ใช่เหรอนั่นน่ะเอ๊ะไหนไหน นี่มันไอโฟนสิบแปดไม่ใช่เหรอ เฮ้ยเท่านี้นายก็ไม่ต้องรับสายผ่านผอแล้ว ขอเบอร์หน่อยสิ เอ้ยไม่รู้จักสินะ ดูเหมือนจะถึงตาของผมแล้วใช่ไหมเนี่ยเออไรขอยืมสมาร์ทโฟนเดี๋ยวนึงสิผมคนเนี้ยจะทำให้นายชำนาญเรื่องสมาร์ทโฟนเองล่ะ เนี่ยก่อนอื่นก็ทำแบบนี้แล้วก็แบบนี้นะมาดาบุช่วยส่งเบอร์มือถือกับเอเดนมาให้ฉันด้วยสิ อืม เนี่ยเนี่ยเรียกว่าเมลนะพอทำแบบนี้เห็นมาเราจะใช้อีโมจิกับอักษรรูปหน้าคนได้ด้วยนะ ปลอมแปลงข้อมูลนี่นะ กลุ่มยูเนียนอย่างนั้นเหรอ นายท่าน เออแต่ว่าวิธีการเขียนแบบนี้ มันอะไรกันเนี่ย เธอตรงนั้นน่ะ ใช่รปภพิเศษคนใหม่ที่มาประจำการหรือเปล่า เห็นว่าผอเป็นคนพามาเองด้วยนี่นะ เธอต้องเป็นคนที่ดีมากแน่ๆเลยนะ เจ้านั่นน่ะได้รับความเชื่อใจขนาดนั้นเลยเหรอ เออ เออก็นะอย่างน้อยๆเขาก็สร้างโรงเรียนแบบนี้ขึ้นมาได้ละ ที่เนี่ยดีมากๆเลยล่ะนะ ที่ที่ดี อย่างนั้นเหรอ เฮ้ยจริงดิ ไปดูกันเถอะ เกิดอะไรขึ้นกันเนาะ ผมขอโทษครับ ผมแค่มาดูครับไม่ได้มาโดน เออไม่ใช่หมอนี่สินะ เฮ้ยโรงเรียนแกมีเด็กหัวแดงใช่ไหม ไปพามันมาเดี๋ยวนี้ เฮ้ยน่ารักจังเลยนะน้องสาว เฮ้ยดูเพื่อนแกสิจะฉี่แตกอยู่แล้วเนี่ยรีบไปพามันมาสิวะ โธ่เอ้ยฉันกำลังซ่อนตัวอยู่นะ ขอทีเถอะนะ
เจ้าเด็กใหม่เกิดเรื่องอะไรอ่ะรายงานมาหน่อยสิ
โทษทีนะ ช่วยส่งกำลังเสริมมาให้ทีสิ ฉันคง ปล่อยเด็กคนนั้นเถอะนะ ตรงนี้ก็ห้ามเอารถเข้ามานะ เออ ทางออกรถน่ะอยู่ทางด้านนั้น ช่วยขยับรถออกไปได้ เออ ช่วยออกไปเถอะนะ ที่นี่เป็นโรงเรียน แล้วมันทำไมล่ะเว้ย
เป็นสถาน
อ๋อ แกเองสินะไอเด็กเวรที่มายุ่งกับผู้หญิงของฉัน หอ ยูจังนายไปทำอะไรไว้เนี่ย ไปทำอะไรกับผู้หญิงคนนั้นเหรอ เออ อ๋อ เมื่อเช้าก่อนที่ฉันจะเจอนายน่ะมานาบุ โอ้ย เอออันตราย ไม่เป็นไรใช่ไหมครับ แค่นั้นจริงๆเหรอ ก็แค่นั้นสิเฟย คุณเองก็พูดอะไรบ้างสิ นี่ลุง อย่างหงุดหงิดกับเรื่องแค่นี้เลยนะ อายุก็ปูนนี้แล้วเนี่ย น้อยไอ้นี่มันยั่ว ทำอะไรอยู่นะลูกพี่ สั่งสอนมันสักรอบสิครับ อย่าให้มันมากล้าหือกับเราอีก รู้แล้วนะ นี่ลุง พอแค่นี้เถอะนะ ถ้ามาหาเรื่องกันแบบเนี้ยเราจะจบไม่สวยนะ เฮ้ยน้อยไอเด็กเวรอย่าได้ใจให้มันมากนักนะเว้ย เอานี่ไปแดกซะ ยูจัง ทำไมต้องมามองฉันด้วยสายตาแบบนั้น กำลังท้าทายฉันอยู่หรือไง อย่ามาพูดบ้าๆนะ ฉันน่ะจะก่อความวุ่นวายขึ้นตอนนี้ไม่ได้เด็ดขาดเลยนะ สำเร็จ เฮ้ยน้อยไอ้เด็กเวรฉันจะไม่ออมมือให้แกแล้วนะ แกตายซะ นี่ แกอย่าใช้ความรุนแรงกับเด็กนักเรียนสิ คุณลุง
เอ้ยพวกคนดีเนี่ยมักจะเจอแต่เรื่องแย่ๆนั่นแหละ
ปล่อยเขาลงซะ
เออ คุณลุง อืมนี่ก็คนดีอีกแล้วล่ะสิ
ปล่อยเขาลงเดี๋ยวนี้ อย่าให้ฉันต้องพูดซ้ำ
น้อยไอ้ลุงแล้วแกมายุ่งอะไรด้วยเนี่ย แก ไม่จริงเป็นไปไม่ได้ ไม่ขยับเลย
ถ้าไม่มีใครดูอยู่เนี่ย นายได้ตายไปแล้วนะ
เอ้ยเอ้ยพวกเราถอยก่อนเว้ย เฮ้ยมีลุงก็ไม่มีเรา เฮ้ยลุง
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
เฮ้ยกลางสุดๆไปเลยนี่นะ
เมื่อกี้ยอดไปเลย
เท่มากเลยล่ะค่ะ
เรียนศิลปะการต่อสู้มาด้วยใช่ไหมะ เล่นกีฬาอะไรอยู่หรือเปล่าเนี่ย
พวกเราที่เกิดจากหลอดแก้วในห้องทดลองนะ ที่มีชีวิตต่อไปก็ไม่มีประโยชน์อะไร ถูกแยกร่างกายถูกถ่ายเลือด เหมือนของที่ถูกใช้แล้วทิ้ง จนสุดท้ายอาจจะเหลือพวกที่พอมีประโยชน์อยู่บ้าง เพราะอย่างนั้นก็เลยไม่มีชื่อเรียก มีแค่พวกเรากันเองเท่านั้น ที่ยอมรับในตัวกันและกัน แต่ทุกคนน่ะก็พยายามมีชีวิตกันอย่างเต็มที่เลยนะ เหมือนมนุษย์ธรรมดาทั่วไปในเมืองนี้เลยนะ ธรรมดางั้นเหรอ จริงด้วยนะ มันก็เป็นชีวิตที่ควรจะเป็นนี่นะ มาออกตามหาชื่อกันเถอะ ฮะ วันหนึ่งพวกเราก็จะพบชื่อของเราเอง แล้วก็ชื่อของพวกพ้องที่ตายไปก็ด้วยนะ อะ ฉันได้รู้เรื่องที่เกิดขึ้นที่โรงเรียนแล้วล่ะ ขอโทษด้วยนะ ฉันคิดอะไรน้อยไปหน่อยนะ ทั้งที่รบกวนนายเพื่อซ่อนตัวอยู่แท้ๆเลย พยายามออมมืออย่างเหมาะสม อย่าให้อีกฝ่ายตายก็พอแล้ว เอาเถอะ คิดว่าคงไม่ต้องพูดแล้วล่ะนะ ฉันน่ะยังมีเรื่องที่ต้องทำอยู่นะ มีคำสัญญากับพวกพ้องที่ต้องทำให้สำเร็จอยู่นะ ให้ฉันอยู่ที่นี่ด้วยคนได้ไหม ขอร้องล่ะ พูดอะไรของนายล่ะอ๋อฉันเองก็เป็นคนบอกให้นายอยู่ตั้งแต่แรกแล้วนี่นะเป็นยังไงบ้างล่ะ ผมคิดว่าผมเองก็พอจะเข้าใจเหตุผลของนายท่านที่ให้เขาอยู่ที่นี่แล้วล่ะครับ เอ็ม ยี่สิบสี่ ฉันจะทำสัญญาของเราให้สำเร็จลุล่วงให้ได้เลยจนกว่าจะถึงวันนั้นน่ะ ฉันจะขอใช้ชีวิตธรรมดาที่เรียบง่ายไปกับพวกนายก่อนก็แล้วกันนะ
อ๋อเนี่ยเหรอประเทศญี่ปุ่นนะเป็นเมืองที่ใหญ่ดีนะ
จะให้อาละวาดในที่แบบนี้งั้นเหรอ ภารกิจคราวนี้คงไม่ได้ให้ทำสงครามแต่คงประมาณว่าก่อการร้ายสินะ
ไม่ใช่ ภารกิจในครั้งนี้ไม่ใช่การสู้รบ แต่เป็นการสืบสวน
เออสืบสวนเหรอ
เจคกับมารีที่ได้รับมอบหมายให้มาหาโลงศพเนี่ยก็ขาดการติดต่อไปในประเทศนี้แหละ
เฮ้เจ้าพวกนั้นเนี่ยนะ
เห็นว่าร่างทดลองไม่สมประกอบสองตัวก็หายสาบสูญไปด้วยนะ อ่ะเป็นข้อมูลที่ได้มาจากการแฮกฐานข้อมูลขององค์กรน่ะฉันทำแก้เบื่อเฉย
แต่ว่าทำไมต้องให้มาสืบสวนด้วยเล่ามันใช่งานที่พวกเราที่ถนัดการสู้รบเนี่ยควรเป็นคนทำหรือไง
ๆไม่สำคัญหรอก พวกเราแค่ทำตามคำสั่งขององค์กรเท่านั้น